ฮัลโหลก็สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็หลังจากที่คาบที่แล้วนะครับเราได้ เรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์ ไม่มีกระดูกสันหลังบ้างนะครับ ก็ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า นะครับ vertebrate นะครับ vertebrate นะฮะถ้ามีตัว S ก็แต่ก็มีหลายชนิดนะครับ ก็พวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับก็คือไม่มีกระดูก นะครับที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในลำตัวนะครับ ก็ มีอยู่เยอะแยะนะครับส่วนมากก็จะมีขนาดเล็กนะฮะ ก็ถ้าเป็นระดับม.ต้นนะครับก็จะเรียกว่ามีอยู่แปดกลุ่มด้วยกันนะครับแปดกลุ่ม แต่เป็นระดับม.ปลายเราใช้ว่าแปดไฟลัมนะครับก็มีคำว่าไฟลัมเข้ามา เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวครูจะสอนเป็น แปดไฟลัมแล้วกันนะครับ แปดไฟลัมแต่ว่าถ้าเป็นม.ม.ต้นเนี่ยเขาจะใช้คำว่าแปด แปดกลุ่มนะครับ ซึ่งถ้าใช้คำว่าแปดไฟลัมเนี่ยมันจะจำง่ายกว่านะครับโอเคไปดูกลุ่มแรกกันเลยนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนะฮะ เขาจะเรียกว่าไฟลัม พอริเฟอร่านะครับพอริเฟอร่า พอรินะครับพอริเนี่ย พอริเนี่ยแปลว่ารูนะครับ รูนะฮะ รูนะครับส่วนคำว่าเฟอร่าเนี่ยนะฮะ แปลว่าผู้มีนะครับ ผู้มีดังนั้นสัตว์ในกลุ่มนี้จะเป็น กลุ่มที่ มีรูอยู่นะครับมีรูอยู่เล็กๆตามลำตัวนะครับ มีรูเล็กๆที่ลำตัวนะครับ เคลื่อนที่ไปมาไม่ได้เกาะอยู่กับวัตถุใต้น้ำนะครับ วัตถุใต้น้ำ เพื่อที่จะดักจับสารอาหารนะครับ ถามว่าดักจับสารอาหารได้ยังไงนะครับก็ภายในร่างกายเนี่ยจะมีเซลล์เล็กๆอยู่นะครับ เซลล์ขนาดเล็กแล้วก็มี เทนตาเคิลยื่นออกมานะครับพวกนี้จะคอยจับ จับ สารอาหาร ที่เข้ามาภายในลำตัวนะครับโดยน้ำเนี่ยจะเข้าจะเข้าสู่ร่างกายนะครับ ทางรูเล็กนะฮะแล้วก็จะออกทางด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นตัว หนวด ที่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะจับสารอาหารแล้วกินเข้าไปนะครับ โอเค อย่างเช่นพวกฟองน้ำนะครับกลุ่มนี้อ่าพวกฟองน้ำนะครับจะไม่ดีนะ พอริเฟอร่านะครับผู้มีรูก็อย่างเช่นพวกฟองน้ำนะครับ ต่อมานะครับ อ่า ไฟลัม Coelenterata นะครับ มาดู ก็พวก Coelenterata นะครับ coel นะครับ coel เนี่ย C O E L เนี่ยนะครับ แปลว่าช่องนะฮะ ช่อง ดังนั้นพวก Coelenterata เนี่ยเป็นพวกที่มีมีโพรงอยู่ในลำตัวนะครับ พวกที่มีโพรงในลำตัว เช่นอะไรบ้าง พวกแมงกะพรุนนะครับ ดอกไม้ทะเล ปะการังนะครับ ตัวที่เรารู้จักดีก็คือเจ้าตัวไฮดราเนี่ยนะฮะ ก็คือก็จะมีโพรงอยู่ในร่างกายนะครับ อ่า ตรงเนี้ยนะครับ ส่วนที่แมงกะพรุนก็มีนะฮะ แมงกะพรุนก็คล้ายๆกับไฮดราจะมีโพรงอยู่ภายในร่างกายนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ อ่า กลุ่มที่สาม พวก Platyhelminthes นะครับ ก็คือพวกหนอนตัวแบนนะครับ จำให้ดีนะ Platy เนี่ยแปลว่าแบนนะครับ นี่ทริคการจำ Platy เนี่ยแปลว่าแบนนะครับ Helminth นะครับ คำว่า Helminth Helminth เนี่ยแปลว่าหนอนนะครับ ก็คือ Platyhelminthes ก็คือพวกหนอนตัวแบน ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็พวกพยาธิตัวตืดนะครับ อ่า พยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ พวกนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ มาดูรูปพยาธิตัวตืดก่อน พยาธิดูรูปหนอนตัวแบนก่อนนะครับ พวกหนอนตัวแบนก็อย่างเช่น พวก tapeworm นะครับ พวกตัวตืดนะครับ อ่า แล้วก็พวกพยาธิใบไม้ตับนะครับ พยาธิใบไม้ในตับนะครับ ต่อมาที่เรารู้จักหรือว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่าได้ก็คือพวกพลานาเรียนะครับ พวกนี้นะฮะ จัดอยู่ในกลุ่มหนอนตัวแบนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ พวกนีมาโทดนะครับ นีมาโทดานะฮะ พวกนีมาโทดา พวกนี้จะเป็นกลุ่มหนอนตัวกลมนะครับ หนอนตัวกลมอย่างเช่น พยาธิไส้เดือนนะครับ พยาธิไส้เดือน พยาธิตัวตืดนะครับ พวกนี้จะมีจะเป็นหนอนตัวกลมที่มีขนาดเล็กนะครับ เป็นปรสิตอยู่ในร่างกายนะครับ พยาธิไส้เดือนกับไส้เดือนดินเนี่ยไม่เหมือนกันนะ คนละตัวกันนะครับ ไส้เดือนดินเนี่ยมีคำว่าไส้เดือนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคนละตัวนะครับ กับไส้เดือนดิน เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้ว่าไส้เดือนดินอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ต่อมานะครับ พวก อาร์โทรพอด นะครับ อาร์โทร อาร์โทร เนี่ยแปลว่าแข็ง เป็นโครงร่างอยู่ด้านนอก อาร์โทร นะครับ แข็ง เอ้ย ไม่ใช่นะครับ อาร์โทร เนี่ย นะฮะ arthro นะครับ arthro แปลว่าข้อนะครับ poda นะฮะ poda แปลว่า ขานะครับ พวกขาเนี่ยที่เป็นข้อนะครับพวกขามีข้อพวก Arthropoda นะครับ ก็อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับพวกปู นะฮะ ปูกุ้งแมงมุมแมงป่องกิ้งกือตะขาบนะครับแล้วก็แมลงต่างๆนะครับ พวกที่มีขาเป็นข้อนะครับ โอเคต่อมาพวก Annelida นะครับ Annelida อ่าพวก Annelida ก็เป็นพวกนี้ก็เป็น หนอนปล้องนะครับ หนอนปล้อง อย่างเช่นอะไรบ้างไส้เดือนดินนะครับ ไส้เดือนดินนะฮะพวก ทากนะครับดูดเลือดนะครับ อ่าพวกทากดูดเลือดนะฮะ บางชนิดอยู่ อาศัยอยู่ในน้ำเช่นพวกปลิงน้ำจืดนะครับ อันนี้ไม่รวมพวกปลิงน้ำเค็มนะครับเฉพาะพวกปลิงน้ำจืดสองกลุ่มหลักนะครับก็คือไส้เดือนดินกับ ทากดูดเลือดนะครับโอเค ต่อมานะครับ กลุ่มที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้มีรูปนิดนึงนะครับมีรูปนิดนึง ก็มีรูปอยู่สามรูปนะครับ กลุ่มตัวแรกนะฮะตัวนี้จะเป็นแม่เพรียงนะครับ แม่เพรียงตัวนี้จะอยู่ในทะเลนะครับก็เป็น กลุ่มหนอนตัวกลมนะครับตัวนี้เป็นไส้เดือนดินนะครับ ไส้เดือนดินตัวนี้เป็นปลิงน้ำจืดนะครับ กลุ่มนี้จะไม่รวมปลิงทะเลนะครับเดี๋ยวปลิงทะเลจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่ง ต่อมานะครับกลุ่มต่อมาพวกมอลลัสกานะครับ พวกมอลลัสกา ก็พวกหอยแล้วก็พวกหมึกนะครับพวกหอยแล้วก็พวกหมึก พวกนี้นี่จะมีเปลือก แข็งหุ้มร่างกายเพื่อป้องกันอันตรายนะครับแต่ว่าตัวเนี่ยจะอ่อนนุ่มนะฮะ เช่นพวกหอยทาก หอยทากนะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกหอยฝาเดียวพวกหอยกาบนะครับหอยสองฝาหอยนางรมนะครับ บางพวกไม่มีเปลือกแข็งหุ้มอย่างเช่นปลาหมึกนะครับ จริงๆเขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยมีเปลือกแข็งหุ้มนะแต่ว่ามันพัฒนาแบบ ทำให้เปลือกแข็งเนี่ยไปอยู่ ในร่างกายนะครับไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับ ก็มีหลายกลุ่มครับ พวกอะไรนะหอยหลอดนะครับ หอยหอยหลอดนะครับตัวนี้นะฮะ พวก หอยเป๋าฮื้อนะครับพวกไคตันนะครับพวกหอย ฝาเดียวหอยสองฝาหอยฝาเดียวนะครับ แล้วก็ หอยงวงช้างแล้วก็ปลาหมึกนะครับปลาหมึกก็จัดอยู่ในกลุ่มหอยนะนะครับ โอเคพวกต่อไปนะครับ เอ็กไคโนเดอร์มาตานะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าพวกเอ็กไคโนเดิร์มก็ได้นะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่มีผิวขรุขระเป็นหนามนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง ปลาดาวนะฮะ ที่จริง ที่จริงเขาไม่เรียกปลาดาวนะครับ เขาเรียกว่าดาวทะเลนะครับ เรียกให้ถูกต้องนะฮะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์เราจะเรียกปลาดาว จริงปลาดาวไม่ใช่ปลานะครับ เขาเรียกว่าดาวทะเลนะครับ เม่นทะเล ปลิงทะเลนะครับ ปลิงทะเลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นปลิงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็น เป็นปลิงเหมือนปลิงน้ำจืดนะครับ คือชื่อเป็นปลิงนั่นเอง จริงๆก็อยู่ในพวกเอไคโนเดิร์มเหมือนกันนะครับ เช่น อ่ะ ดูมีรูปให้ดูนะครับ ดาวทะเลนะครับ อันนี้ก็เป็นปลิงทะเลนะครับ ปลิงทะเล เม่นทะเลนะครับ พวกดาว ดาวเปราะนะฮะ ดาวทะเลเหมือนกัน แต่ว่าเขาเรียกว่าดาวเปราะนะครับ ดาวเปราะนะ ดาวเปราะก็มีสองแบบนะครับ อ่า ดาวเปราะเห็นแบบเดียวนะ ไม่ใช่สองแบบ พวกดาวเปราะนะครับ พวกดาว ดาวอะไรนะ พวกนี้เขาเรียก ถ้าเป็นดาว ดาวทะเลที่มีขนนี่เขาเรียกดาวขนนกนะครับ ดาวขนนกนะฮะ โอเค ครบแปดกลุ่มนะครับ อ่า มีอะไรต่ออีกไหม ก็ น่าจะแค่นี้นะครับ คาบต่อไปเราจะมาต่อเรื่อง วงจรชีวิตของสัตว์นะครับ ก็ จบแค่นี้สำหรับเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ก็คาบหน้าเดี๋ยว พบกันใหม่ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ